คืองานนี้เป็นงานแสดงสินค้านะครับของ MOC Bitkub Fair ซึ่งจัดโดยกรมพัฒนาการค้าร่วมกับ Bitkub แห่งประเทศไทย โดยเอาสินค้าของดีของเด่น ทั่วประเทศไทยนะครับจาก 50 ธุรกิจร่วมกับ 6 พันธมิตรขึ้นมาแสดงที่งานที่นี่ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 2 ทั้งสินค้าที่เนี่ยประกอบด้วยสินค้า Bitkub ที่มีการพัฒนาแล้วอย่างดี นะครับ มาขายตรงให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ถือได้ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทำเลการค้าที่ดี มีธนาคารพาณิชย์ที่พร้อมปล่อยสินเชื่อให้กับ ผู้ต้องการมีอาชีพนะครับ ต้องการหารายได้ ต้องการประกอบอาชีพใหม่หรืออาชีพเสริมก็มาที่นี่ได้ มีทั้งธนาคาร มีทั้งทำเลการค้า แล้วก็มีแฟรนไชส์ต่างๆ ที่อยู่ในระบบของกรมพัฒนาการค้าอีก 500 กว่า นะครับแฟรนไชส์ด้วยกัน ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาเยี่ยมชมสินค้าของดีของเด่นของ Bitkub แล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากจะทำงานอยากจะมีรายได้ค้าขายก็มาที่นี่นะครับ มีแฟรนไชส์ให้เลือกถึง 500 กว่า แล้วก็มีทั้งทำเลการค้า แล้วก็มีธนาคารพร้อมปล่อยกู้ให้ในดอกเบี้ย ขั้นต่ำนะครับ อยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5% ต่อปี
นะครับแนวทางที่เราจะเพิ่มให้ได้สัดส่วน 40% ภายในปี 70 เนี่ยครับเรามีแนวทางทำยังไงบ้างครับ
คือก็ต้องส่งเสริมสินค้าชุมชนนะครับ MSME เนี่ยให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็เพิ่มช่องทางจำหน่ายทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ตอนนี้ในส่วนของ Bitkub นี่ก็พยายามที่จะหาช่องทางในส่วนของออนไลน์เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาสินค้าให้มีความ มีคุณภาพนะครับ เราคงไม่ต้องแข่งขันเรื่องราคา แต่ลองสร้างคุณภาพสร้างแบรนด์ของเราเองขึ้นมานะครับ แล้วเชื่อว่าคนไทยยังไงก็ยังนิยมของไทย นะครับ แล้วรายได้กลับไปชุมชนก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเลือกซื้อสินค้าไทยที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะสินค้าที่รับรองโดย Bitkub เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และรายได้นั้นกลับไปชุมชน สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของประเทศไทย แต่ละจังหวัดก็จะมีการคัดเลือกสินค้ามาตรฐานต่างๆ แล้วก็หาช่องทางจำหน่ายให้ พร้อมทั้งพัฒนาสินค้าของเขาเนี่ยมีตรงไหนที่อาจจะไม่ได้คุณภาพ หรือการบรรจุภัณฑ์หีบห่อที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยทางกรมพัฒนาสินค้าก็จะลงไปช่วยดูช่วยเสริมให้ครับ